Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me.
สวัสดีค่ะ มาดามวรรณนอร์เวย์นะคะ <laughs> วันนี้เจอกันอีกแล้ว วันจะอยากจะบอกว่า ตอนนี้จริงๆเราควรจะรีวิวว่า โอเค เมืองไทยเปิดแล้ว เราจะได้กลับไทย แต่เราจะทำในสิ่งตรงข้ามค่ะ ค่ะเขาเปิดเมืองไทยเราไปไทยได้แล้ว แล้วสำหรับคนที่ยังไม่กลับล่ะคะสำหรับวันยังไม่ได้กลับแน่ทั้งปีนี้และปีหน้า อย่างน้อยๆอีก2ปีค่ะ วันจะยังไม่ได้กลับไทย ใครอยู่ในสถานการณ์เดียวกับเราบ้างยกมือขึ้น <laughs> ส่ง คอมเมนต์มาคุยกับวันนะคะว่า เราจะทำยังไงดีช่วงที่เรายังกลับไทยไม่ได้ <laughs> ทำอะไรกันดีคะ ของวันหนึ่ง ถ้าวันยังกลับไทยไม่ได้ตอนนี้ วันนะ ไปดูแบบประมาณว่าเพื่อนๆคนไหนที่ไปเที่ยว ที่มีทริปไปเที่ยวกันมากมายนะคะ ดิฉันก็จะไปคอมเมนต์ปักหมุดไว้ค่ะ แทบจะทุกช่องเลยนะคะ ตอนนี้ดิฉันก็จะไปเหมือนประมาณว่าไปแอบดู ตอนนี้ จังหวัดไหนมีอัปเดตอะไรบ้าง ดิฉันก็จะไปปักหมุดรอค่ะ แล้วก็อันนี้สิ่งแรกนะคะ คือปักหมุดรอว่าเราจะไปไหน สิ่งที่สองคือทำงานเก็บเงินรอไปค่ะ เพราะคาดการณ์ว่าอีก2ปีที่จะกลับไทย ดิฉันสงสัยจะแบบว่า ขาดทุนยับเยินค่ะ สงสัยจะเพลิดเพลินเจริญใจกับ เรื่องกิน สิ่งที่3ก็คือทำยังไงรักษาสุขภาพเพื่อให้เข่าหายไวๆ และน้ำหนักจะต้องลดเพราะกลับไป อีกครั้งก็คืองานกินค่ะ จะต้องกินแน่นอนอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่4ที่จะต้องเช็คก็คือ การจะซื้อของค่ะ จะ list ที่จะซื้อของตอนนี้แบบว่าจดไว้หลายหน้ากระดาษมากแล้วค่ะ ว่าต้องการจะซื้ออะไรบ้าง แต่ที่แน่ๆ ก่อนที่จะไปซื้อของใหม่ดิฉันต้องใช้ของเก่าที่เหลืออยู่ในบ้านให้หมดก่อนนะคะ แล้วก็สิ่งที่5คืออะไรจะทำอะไร อันดับแรกคือวันคิดว่าเอ้ยไม่ใช่ เรื่องที่5ที่วันจะต้องทำ เรื่องที่5ที่วันจะต้องอันนี้ก็คือวันก็คงจะต้อง แพลนกับคนที่บ้านกับคุณสามีกับคุณพี่สาวดิฉันที่ไทยว่า เราจะไปไหนกันบ้างนู่นนี่นั่น นั่นแหละค่ะ ก็คือ5สิ่งที่ วันจะต้องทำระหว่างรอที่ เรายังเดินทางไม่ได้ เพราะวันยังไปไม่ได้ค่ะ มันจะบอกว่ามันไม่ได้อยู่ที่เงินก็ไม่ใช่ของวันสำหรับบ้านวันวันพูดตรงๆว่ามันยังอยู่ที่เงินค่ะ เพราะว่า วันยังจะต้องเก็บเงินช่วยคุณสามีซ่อมบ้าน เพราะแล้วงานซ่อมบ้านที่นอร์เวย์มันเป็นเรื่องที่แพงมากจริงๆ วันก็เลย จำเป็นที่จะต้อง ยังไม่กลับไทยตอนนี้ เพราะกลับไทยตอนนี้มันใช้เงินจริงๆค่ะ แล้วเรารู้ตัวเองค่ะ ว่าเราจะต้องเพลินแน่ๆ วันก็เลยวางแผนไว้ว่า โอเค วันจะยังไม่กลับค่ะ และมีบ้านไหนบ้างคะ ที่ ยังกลับไม่ได้หรืออะไร ยังไงคอมเมนต์มาคุยกับวันนะคะ เพราะวันเห็นเขาเปิดประเทศแล้วที่ เราจะเดินทางได้ แต่ของวันวันต้องทำตรงกันข้ามค่ะ คือบ้านไหนบ้างที่ยังกลับไทยไม่ได้ต่อให้เมืองไทยเปิดแล้วก็ตามนะคะ และเรามาคุยกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ วันขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe นะคะ วันขอบคุณมากแล้ววันหวังว่าเราจะเจอกันในคลิปต่อไป Thank you to watching in my channel, and I hope you come back to see my video again, and hope you can support or subscribe in my channel. เจอกันอีกนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back.